เดี๋ยวสอนภาษาฮินดีวันละคำดีไหม ค่ะ มาทำปาราท่ากันบ้าง ทำแต่กับข้าวมาหลายวันแล้วเนาะ วันนี้จะพาทำ Namkin Paratha มันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอก แต่ว่ามันยากตอน โรลตอนแผ่แป้ง นิดนึง เดี๋ยวคอยดูกันแล้วกันนะคะ ก็จะมีแป้งโฮลวีตนะคะ สัก 2-3 ถ้วย แล้วแต่ ทำมากทำน้อยนะคะ แล้วเราก็จะใส่ แป้งสาลีลงไปนะคะ นิดหน่อย ประมาณสัก ครึ่งถ้วย ไม่เยอะ นะคะ อาจวาน มาเรล่านะคะ แค่หยิบมือพอ แล้วเราก็จะใส่เกลือ เกลือแต่ไม่ใช้ช้อนดีกว่า เกลือสัก 1 ช้อนชา นะคะ แล้วเคล้าแป้งให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำนวดเลยเนาะ ตอนแม่หญิงหัดทำกับข้าวใหม่ๆนะ ก็นั่งคิดอะทำไมคนอินเดียเขาจึงกินยากกันแท้เนาะ บ้านเรานี่ทำกับข้าวเสร็จหุงข้าว พอแล้ว ระหว่างที่ทำกับข้าวก็เราก็ไปตั้งหม้อข้าวรอไว้เลย หม้อหุงข้าวเนาะ แล้วก็เราก็มาทำกับข้าว พอกับข้าวเสร็จข้าวก็สุกพอดี กินกันได้เลย เนี่ย มานวดแป้ง มาพักแป้ง แล้วก็มาทำโรตี แล้วคนกินก็อยากจะกินร้อนๆ คนทำก็ ต้องทำไปเสิร์ฟไป คนทำไม่ได้กินนะคะ ทำให้คนนั่งรอกินก่อน คนทำกินทีหลัง คือมันเป็นการยากที่จะมานั่งกินข้าวพร้อมหน้า เพราะว่ามันจะต้องมีคนหนึ่งที่เป็นคนทำ โรตีร้อนๆตลอดเวลา เพื่อเสิร์ฟ นี่แหละคือความยาก ของ คนที่เป็น Maebaan India จะไม่นวดให้แบบว่าแห้งนะคะ เอาแบบพอดีพอดี ไม่แห้งและไม่แฉะ มาเราลงนวดกับพื้นดีกว่า โอเคละ แต่เราจะพักแป้งไว้นะคะ สักประมาณ 20 นาที ปิดฝาไปด้วยนะคะ เดี๋ยวแป้งจะแห้ง แล้วเดี๋ยวเรามา รีดแป้ง แล้วก็ปิ้งกันค่ะ พักแป้งไว้แล้วนะคะ แล้วก็ถึงเวลามานวดกัน ไม่ใช่นวด ถึงเวลามารีดแป้ง ถามว่าทำไมต้องพักแป้ง การพักแป้งจะทำให้แป้งตรงขอบขอบเวลาเรารีดนะคะ ตรงขอบขอบมันจะไม่แตกค่ะ มันจะเนียน เลยก็เลยต้องพักเอาไว้ เราจะแบ่งแป้งนะคะ เป็นก้อนๆ เอาไว้ แบ่งแป้งเป็นก้อนเสร็จแล้วนะคะ เราจะมารีดกัน เกะกะมากเลย เตรียมแป้งนวลไว้ด้วยนะคะ แป้งนวลก็คือจะเป็นแป้งสาลีอย่างเดียว หรือว่าเป็นแป้งสาลีผสมแป้งโฮลวีตก็ได้ หรือจะเป็นแป้งโฮลวีตอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ไม่มีปัญหา แล้วก็จะมีถ้วยน้ำมันนะคะ วางไว้ด้วย เพราะเราจะต้องใช้น้ำมัน ทาแป้งนวลนะคะ รีดไปค่ะ อยากได้ ไม้นวดแป้งที่มันใหญ่กว่านี้ พอนวดให้มันได้เป็นแผ่น บางสักระดับหนึ่งนะคะ คือใหญ่หน่อย เราก็จะ เอาน้ำทาน้ำมันทาให้ทั่วนะคะ ลูบให้ทั่วเลยค่ะ แล้วโรยแป้งนวลไปเล็กน้อย แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะม้วนแผ่น โรตีค่ะ ม้วนแบบนี้นะคะ ม้วนให้แน่นนิดนึงนะคะ เพราะถ้าเราม้วนไม่แน่นเนี่ย เดี๋ยวมันจะ ถ้าเราม้วนไม่แน่นไปแล้วนะคะ มีเทคนิค หมุนไปค่ะ มันจะแน่นเอง เสร็จแล้วเราขดให้เป็นวงกลม นี่นะคะ เก็บปลายไว้ด้านล่าง แล้วก็ชุบแป้งนวลอีกทีนะคะ รีด พยายามรีดตรงกลางก่อน พอมันแบนแล้วเนี่ยก็รีดยังไงก็ได้ทีนี้ แต่ตอนแรกๆให้รีดตรงกลางก่อนแล้วตรงวนๆเนี่ย มันจะอยู่ตรงกลาง จะไม่บางมากนะคะ ปาราท่า มันจะต้องมีความหนานิดนึง ไม่เหมือนโรตี บางประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะรีดให้ดูอีกแผ่นหนึ่งแล้วกัน แล้วเราค่อยไปทอด เอาพักไว้ก่อน เดี๋ยวทำให้ดูอีกแผ่นหนึ่งนะคะ เวลาไปทอดเนี่ยจะเห็นมันเป็นชัด เป็น layer ชัดๆเลย ปาราท่าแบบนี้ เด็กๆชอบมากค่ะ ขอให้ทำตลอด พอบอกว่าทำปาราท่านะ ไม่อยาก จะกินปาราท่าอย่างอื่น ขอแบบนี้ มันก็โอเคนะคะ มันใช้เวลาทำนิดนึง กว่าจะได้แต่ละแผ่น โอเค ทาน้ำมัน ลูบให้ทั่วนะคะ โรยแป้งนวล ลูบอีกทีหนึ่ง ม้วน อารมณ์ได้ขนมเปี๊ยะเลย โอเค ทีนี้เราไปจี่กันนะคะ ทีนี้แม่หญิงจะทำไป ทอดไปแล้วนะคะ เราไปที่กระทะกันเลยค่ะ กระทะก็ตั้งไฟไว้ร้อนแล้วนะคะ วางแผ่นแป้งลงไปเลยค่ะ ใช้ไฟค่อนข้างแรงนะคะ ถ้าไฟอ่อนแล้วปาราท่ามันจะกระด้าง คือมันจะกรอบแข็งบางส่วน ไม่นิ่มอร่อย แต่ถ้าเราใช้ไฟแรงเนี่ย เนื้อสัมผัสมันจะพอดีค่ะ ทาน้ำมันไปนะคะ ทาน้ำมันแล้วกลับอีกด้านหนึ่งทาด้วยค่ะ แผ่นต่อไปนะคะ พอเรา ปิ้งไปจี่ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะไฟเขาก็จะ กระทะมันร้อนมากขึ้นนะคะ ไฟเขาก็จะแรงขึ้นเราจะต้องรีลงบ้างค่ะ ไม่ใช่ใช้ไฟแรงตลอดมันจะไหม้นะคะ รีบ้างอะไรบ้าง แล้วพอ ความร้อนมันลดลงเราก็เพิ่ม พอความร้อนมันมากเกินไปเราก็รีลง ทาน้ำมัน ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแม่หญิงขอทำแล้วก็ จี่ให้หมดทุกแผ่นนะคะ อันนี้ก็ปิ้งเสร็จแล้วทุกอันนะคะ เดี๋ยวแม่งจะ ฉีก เนื้อปาราท่าให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ มันจะเป็นวงๆอย่างนี้ เวลาเราฉีกไปเนี่ย เห็นไหมคะ ปาราท่ามันจะเป็นชั้นๆ มันจะไม่เป็นชั้นเดียว มันจะเป็นแบบแผ่นบางๆ เป็น layer ซ้อนกันอยู่อะค่ะ เนี่ยมันอร่อยตรงนี้แหละ นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ Namkin Paratha Namkin Paratha แปลว่าปาราท่าที่มีรสเค็ม เห็นไหมใส่เกลือ นี่แหละ จริงๆแล้วจะไม่ทานกับข้าวอะไรก็ได้ เป็น Namkin Paratha กินกับอาจาด ก็ได้ หรือจะเป็นชัตนีดาฮีก็ได้ค่ะ ดาฮีคือโยเกิร์ตนะคะ เดี๋ยวสอนภาษาฮินดีวันละคำดีไหม โอเคนะคะ เดี๋ยวขอจบคลิป Namkin Paratha ไว้เท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ